นั่น ถึงบอกเพิ่นเลยได้นี่ ป๊าดเข้ามาอยู่เป็น หมู่บ้านเลยเดี๋ยว
เสร็จ
เคลียร์พื้นที่ก่อน
นี่มันเบิดเลยนี่
แม่นเบิดเลยพี่ พี่เอาพี่ พี่นี่ แม่นเบิดเลยป้า หอยเด้อจ้ะนี่โอเคนะ หัดเกี่ยวเข้าเธอเลย
นี่
นี่แหละนี่แหละบ่ได้จับแบบนั้นหงายมือนั่นแหละ นี่งวงตอนหน้านี่นะมือค่ะ นั่นแหละ
มันมานำกันกู
ต้องจับเบิ่งมันเป็นแถวเป็นแนวของมันอยู่
ไปนะกัน
มันก็สิเกี่ยวยากเนี่ยเข่าล่มแบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามแลง แดดอ่อนๆ พากันมาเบิ่ง หอยเข้าไงอยู่ในหน้า
นี่ดิเป็นได้ตายนี่ เข้าไปในนี้เลยนี่ ชุบ โอ้ยังเป็นอยู่ นี่เราเขียนผิด ตัวน้อยสติ๊กเสียไปให้ปลาไหล แบบนี้ฮะเนาะ เราก็ไปทุบทุบทุบ
เตะ
นี่น้อยเนี่ยอ้วนขนาดเด้อนี่เด้อ นี่ โอ้ยซูนบ่ได้เลยแตก พากันมาเก็บงวงเขา หาหอยของไงพร้อม ถ้ามาซ่ากูนี่หัน หนู เอาไปกิน มันมาคุยเอาเด้อนี่เป็น หลุมเป็นหลุมอยู่นี่ ก่อนหน้านี่มีตัวหอยนี่ ที่เป็นหลุมเป็นหลุมอ่ะโอเคเลื่อนไปดิ เปิดไปน้ำนี่แหละ ในร่องนี่โอ้โหนี่เด็ดเลย นึกว่าหนูเอาไปกินแล้วนี่เด็ก ตัวใดซับก็เอาไปให้ อันนี้
ดี
นั่น ถึงบอกเพิ่นเลยได้นี่ ป๊าดเข้ามาอยู่เป็น หมู่บ้านเลยเดี๋ยว
เสร็จ
เคลียร์พื้นที่ก่อน
นี่มันเบิดเลยนี่
แม่นเบิดเลยพี่ พี่ เอาพี่ พี่นี่ แม่นเบิดเลยป้า หอยเด้อจ้ะนี่ เห็นตัวหอยอยู่บ่ เปิดก่อน นะ แม่ นะ <laughs> ต้องขุดก่อนเนาะขุดลงแบบนี้นะบอกเคนเนาะ
ต้องขุด ไปเขี่ยมันแตกมันเปลือกบาง
แม่นเปลือกบางหอยเชอรี่เด้อจ้ะ นี่ถึงไส
แค่นี้
ไม่ อยู่กันเป็นก้อนๆ
ติดไม่นำเนี่ย
นางมันหลายอยู่นะเวลามันเข้าตุ่งค่ะเนาะ
หลาย
เราต้องหาที่ที่มันหอยจูบก็มีที่หน่วยใหญ่ๆ
ให้จูบยืดอยู่ให้สุดท้าย
มันขอนอยู่ค่ะเนาะ เขียนอันนี้เด้อ แม่นเบิดเลยนี่ เฮ้ย แต่แล้ว นี่ ค่อยไปเลือกออก ไปได้โดนเสียมกัน ไปให้ ไหล บัตรบะ
แม่ตะบะ
ยังไม่บอกกี้ กบบ่
บ้าปู
มีกระปูแบบนี้ค่ะ กบมันจะอยู่ลึกกว่านี้แหละ กบของไงค่ะ นี่แบบนี้ นี่
เปิดหา คือมันอยู่กันเป็นก้อนๆเลย
นี่เด็กที่บอกแค่ที่ นี่ เราบอกว่านี่ก็เด้อ
อ๋อ
อ๋อ ตายเบิดแล้วบน พากันมาเกี่ยวเข่าจ้ะบัดนี้ ยังไม่ได้หาหอยต่อเลย เกี่ยวเข่า สิไว้เอ็ดมัด ก็มันหลายจ้ะมุมนี้ลดลงบ่ได้ มันเป็นเข่าล้มเพื่อเราลดพลงบ่ได้มันติดต้นมะกอกนี่ อันนี้เป็นคะนา อันนี้หาสติ๊กว่าลงบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างเดียวสิเกี่ยวเอง นี่จ้ะ กับให้ผู้ให้น้อยนึงผู้ โอเคนะ <laughs> ฮัดเกี่ยวเข่าเธอแรก
อย่างเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละบ่ได้จับแบบนั้นหงายมือนั่นแหละ นี่งวงต้นหน้านี่นะมือค่ะ นั่นแหละ
มันมานำกันกู
ต้องจับเบิ่งมันเป็นแถวเป็นแนวของมันอยู่
ไปละกัน
มันก็สิเกี่ยวยากเนี่ยเข่าล่มแบบนี้ค่ะ นี่จ้ะ แม่นไปเลยนี่ น้อยนึง เกี่ยวให้แล้ว หน่อยเข้าไงจะเคยหน่อยได้หลายสำใดก็ยาก เอาไปตื่มกันไว้ เอามาตากไว้นำคะนาจัก3 มือแล้วค่อยมามัด แล้วค่อยไป ทุบเอาตีเอา นี่จ้ะ เดี๋ยวจะ ตามให้นาแบบนี้หันเก็บแล้วแล้วจ้ะบัดนี้จะมาเกี่ยวแบบนี้นี่ นี่ แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ ให้น้อยนึงเลยนี่ งานเข้า มะขามเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีเลย จังหน่อยก็ได้เข้าฤดูสั่นมะขามเอ็ดมะขามเปียกแล้วจ้ะ แต่ต้นประกอบเด้อบอกเคน ระวังหัวเนี่ยเด้อ
ยังบ่หล่นบ่
เธอติ๊กเห็นหล่นบ้างเหรอได้เห็นจ้ะ
ไม่เห็นบ่
ประกอบนาเด้อนี่ คุรุคุรุอยู่นี่บดกปีนี่แต่ก็หลายอยู่ ปีมันสิเป็น บุ้มเป็นปุ้มอยู่ นี่ก็มาน้ำตลอดนี่ค่ะ เมื่อกี้นี่เหยียบ เข่าอยู่นี่ห้าอยู่นี่ อย่าเหยียบเข้ามันพันกัน แทกท้องแทกขา ให้มันนั่นแหละนั่นแหละ
ทะลุพัว
ทะลุเอาเลี้ยงไปอย่าเอาซ่อนกันนั่นแหละมันจะได้แห้ง เอาเลี้ยงไปเรื่อยๆตอนมัดเดี๋ยวเขาค่อยแบ่งมัดทำมันใหญ่เกิน เลี้ยงไปตามคะนานี่แหละ บ้านสติ๊ก เจอฝนน้อยนึงจ้ะตอนตากเข่าค่ะพอดี คล้ายๆน้ำหมอกอะเนาะบอกเคนเนาะแต่ออกไปธุระข้างนอก ตัวอำเภอแห้งฝนค่ะ บ้านพี่น้องฝนแห้งอยู่บ่ บ้านสติ๊กของบ่แห้งจ้ะ
ดีแล้ว
<laughs> ดีแล้วแหละ
ดีแล้วดีแล้ว
อย่าแห้งเขา
อย่างเงี้ยเข้าร่มอยู่เนี่ย
เขาล่มเกี่ยวยากถ้าผูเป็นหันเพิ่นสิใส่ตีนนี่ส่วนขึ้นมา มันจะเป็นกอเป็นกอไผมันอยู่เนาะเพิ่นสิหูจักจังหวะอยู่ สำหรับคนเป็นหวะ ติ๊กว่าถึงคนเป็นนี่ประมาณนี้จ้ะเพิ่นสิเอาขาเขานี่สอดขึ้นนี่ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็เกาะ แบบนี้แบบนี้เลย แต่บ่เคนบ่เป็นแบบใดก็ค่อยเอ็ดไประวังมือด้วย <laughs> ปีหน้าเนี่ยโบเอาเลยได้รถเกี่ยวนี่
ไม่ตาย
ปีหน้าใช่เบาเคนเกี่ยว นี่ปีหน้าเขาจะออกมานอนนาแล้วเขาจะอยู่นาโคกในบ้านเอิญอย่างนะ
บ้านสวน
บ้านสวนปีหน้าเขาจะมีบ้านสวนเลยหรือมาทำนามาปลูกบ้านอยู่ที่ตรงนี้เลย กลางคืนเบาเคนก็ได้สปอตไลท์แสงโซลาร์เซลล์ใส่เลย
มันจะได้กินกันไปกันนี่
<laughs> ถ้าเขายืนให้เกี่ยวง่ายเบาเคนเนี่ยมันเขานอน มันก็สิยากแน่กระแทกห้องจังหน่อยทึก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  <laughs> เลี้ยงไปนั่นแหละ เดี๋ยวมือใหม่สิพามาสอนมัดแบบนี้ หน่อยก็ยาก มัดฮะ มันใช่โตกมัด ไปสอนตีแบบนี้เดี๋ยวไปยืมคนตีกับเจ้า คน ตีเข่าแนวอุปกรณ์ตีเข่า
ไม่งามมัน
ไม่งามค่ะมียังมีเห็นบุบุคู่มือนี่ ถ้าบ้านไหนมี
นี่
อนุรักษ์ไว้เด้อเก็บไว้เด้อ มันสินับมือหาบ่เห็นเลยได้
โอ้ สารกันมั่วตัวเลยครับ
ตีเข่าฮะ คู่มือนี่มีแต่รถสีเลยได้เนาะ
มีแต่รถ
เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นเก็บมัดขนกองไว้รถสีก็มาปั่นให้เลยเอากระสอบมาลงเอาเลยขึ้นเล่าเลยแบบนั้นนะเฮาสิตากเข่าไปในโตคือเอิ้นว่าเอ็ดฟาดบานสติ๊กเอิ้นเนาะ ฟาดเข่า นั่นแหละลูกชาวนาต้องทำเป็น ระวัง ระวังมือด้วย
คือเกี่ยวไปได้หมุนเลย ยังมีอยู่
<laughs> มันคือจังว่าเกี่ยวไปแล้วมันขึ้นมายังคือเก่าอยู่วะติ เอาเกี่ยวเกี่ยวเดี๋ยวสีไปซอยเบาเคนเกี่ยวกันจ้ะเพราะว่าเรามีอยู่อีกตรงนั้นอีก พันกันมายุ่งมายังอยู่ เอาเห็นแล้วเนาะมือนี่เนาะ
เอาให้แล้ว
มืดกระยามันเนาะ
เอาให้แล้ว
ขอกำลังใจหน่อยพี่น้องใครอยู่ใกล้มาซอยเกี่ยวเนี่ย นั่น
ไม่ใช่ตัวเองไปเลย
เล็ก
เกี่ยวหางออกที่นี่
ก็หำออกเลยนะนะพวงนะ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 
นี่ดินี่
แป้งแม่
แม่แม่
เคลียร์เลยนั่น ลูกชายเธอ ที่มีเยอะแยะบ่ไปนี่ นั่นแหละนั่นแหละ วางไปตามคันนายาวๆเลย นี่ เกี่ยวเข่าเที่ยวแรกของเบาเคน
มันไม่ได้เกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวเข่านอน
จิ้มมันไปได้เกี่ยวเงี้ยเลย
<laughs>
สารกันเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวสติ๊กไปซอยก่อน เกี่ยวใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ โอ้ยเจ็บแอว
เจ็บอีนี่เนี่ย
เจ็บแอววะ
เจ็บ หนักหน่อยบ่หลาย
สติ๊กกระเพาะขาดพี่น้องเอ้ย
หนักหน่อยบ่หลายได้นี่
<laughs> เล็กอย่าไปเหยียบ เข่ามันล่มนำเลยจ้ะ ตรงนี้หันบอกเคนว่าโครงการบ่แน่อาจสิคุดเป็นสระ มันเป็นหินเนาะ ใส่เข่ากับบ่งามดอกตรงหันเตะหวานบ่ขึ้นเลย มุมหันน่ะ ไปกองไว้พวก ตามมือไปแหละคอยมากู้ เดี๋ยวอีกน้อยนึงสู้ๆ พวกเกี่ยวก็เสียดายพวกห่วงเข่า มันหักล่มนานแล้วตรงนี้ค่ะ ตอนนี้5 โมงกว่าๆแต่บ้านสติ๊กมันมืดเร็ว6 โมงนะมืดตื้อๆเลยนี่
ว้า
<laughs> สะเดากันใบเริ่มเหลืองแล้วได้นี่ เดี๋ยวหน่อยก็ออกดอกให้กินเลยในตลาดมีขายเยอะแยะละ
เริ่มแล้ว เริ่มจะกินแล้ว
สู้ๆ
เอาละ
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวแบบนี้ว่าท่งกับบ่ไหวด้วยเนาะ
โอ้ยตาย
ไอโลด
ตายรู้
คนมารับจ้างกับบ่สู้ เจ็บแอวแม่นยังดอกก้ม บ้านนั่งกันนั่งเมื่อกี้นี่
นั่งเกี่ยวก็มี
นั่งเกี่ยว <laughs> เห็นไหมอ่อนๆวันนี้ไปเผาข้าวหลามบอกเคนเด้อ สีแล้วมาเผาข้าวหลามปันน้องอันดาปันหลานกิน เอ็ดกันกิน สู่กันกิน เริ่มเป็นและจับเกี่ยวเป็นและ ตัดแนวเฉียงเด้อ ทึกหน้าแข้งเจ้าของเด้อ
กินมือ
ชินแล้วเชินแล้วเป็นละ <laughs> คนให้คนมักเจ็บแอวอยู่ งานเข่าแล้วจังหน่อย เกี่ยวเข่าล้ม
เอาล้ม
หอยเฮาก็สรุปแล้วก็จะได้สำนั่นเลยจ้ะ เกี่ยวเข่านี่ก็สิมืดเลย
โอ้ เอาเข้าให้แล้วก่อน
พอดีเอาไปให้ปลาไหลเนาะ
เอาเข้าให้แล้วก่อน
แม่น
ค่อยหา อะไรอย่างก็ได้
เอ็ดของให้แล้วก่อนเด้อพี่น้องจงพาไปหาอยู่หากินเด้อจ้ะ ช่วงนี้ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ละเอ็ดหยังก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเอ็ดให้เอ็ดนานี่แหละมาเบิ่งมือใหม่ฮัดเอ็ดให้เอ็ดสวนคือกันเลยจ้ะ บอกเคนสาวติ๊ก <laughs> กระแทกแห้งหลาย <laughs> ไอ ใส่ทะลักมาเพื่อนอะไร <laughs> แค่อื้ออื้อค่ะขึ้นใจได้เนาะ พามาแต่ให้แต่นานี่แหละจ้ะ
นี่หน้าเวียกเนาะ
หน้าเวียก
จะพาเฮ็ดเวียก
แล้วนี่เลยก็วางแล้วบัดนี้
วางแล้ว
สีแล้วเลยโอ้เกี่ยวแล้วเลยยังตากบัดนี้ คำว่าตากแล้วตากกันยังห่วงฝนห่วงฟ้าอีกเด้ กุ้มเข่ากุ้มออกว่าเกี่ยวแล้วสิได้วิไปหาอยู่หากินแบบสบายใจโอ้ยวางเกี่ยวเข่าแล้วเพิ่นวะ บ่ เป็นแบบที่คิดจ้า
ฝน
ฝนบัดนี้หนีจะเข้าบ่ได้
ได้
ถ้าว่ากะสิตกก็ต้องเฝ้า
เก็บเอาคู่
กู้เฝ้าคุม บัดนี้เลยก็มาเล็มเข่าที่รถเกี่ยวเกี่ยวบ่เบิดอีกบัดนี้ เขียนมือสองมือนี่ก็สิพามาแต่นานี่ล่ะ
โอ้โห
นี่นะเนี่ยมือใหม่เกี่ยวฮัดเกี่ยวพี่น้อง ฮัดเกี่ยวผัด ฮัดเกี่ยวเข้าล่มบัดนี้เอาที่ล่ะ มึงดูนี่ มันสารกันตึกกว่าทางด่วนกรุงเทพนี่ฮะ จักสิไปซ้ายจักสิไปขวาจักสิขึ้นหน้าขึ้นหลังอยู่สารกันอยู่ถ้าหลงทางกลับบ่ถึกเลยได้นี่
ข้าวยืนมันจะเกี่ยวง่ายกว่าเลยเนาะ
แม่นมันยืนได้สะกำเอากำเอาเลย เล็กหิวข้าวยังครับ แป๊บนึงหนีพ่อสิแล้วเลยนี่
ไปได้แล้วนี่
เราต้องกาให้เฝ้าเข้า ให้ ไอ้เนี่ยกวาดดอกหญ้าท่าไปซะ
ก็คือ
เกี่ยวเข้าอีหยังแล้วเลยกะปันกันกินกระบี่กะส่งไปถ้าบ่ส่งกับเวลาสาวติ๊กไปจังเอาไปไปซะ จังเอาไปฝาก ถ้าอยู่ใกล้ก็สิเอามาให้กินน้ำกันนี่แหละมันกินบ่เบิดดอกเบิดปีเข้าสัมพันธ์เนาะ บ่เบิด ได้กินฮอดปีหน้าพุ่นแหละ แต่ถ้าช่วงไหนเขาเป็นราคาก็อาจจะเอาไปจับ <laughs> วานเฮาแวะมาแล่เอ้านี่บ่มีเงินใช้เอาไป10 ซอกไปสั่นเลย
กินมีแบบ
ลูกมาแต่กรุงเทพบ่มีเงินเมื่อเอ้าตักเข่าหรือยกเข่าไป ลงสีไปสั่นแหละ คือเพิ่นว่าหั่นเลยมึงอย่ามาเด้อเทศกาลมึงมาเลยยากกูขายเข่าให้ค่ารถมึงกลับเขาอะไร <laughs> อีหลีได้เนาะ มาเพิ่นม่วนได้บัดนี้ เต็มที่นะเงินเบิดเลยแม่สีเข่าโอ้ขายเข่าให้แน่บ่มีเงินค่ารถเมื่อเหรอเลย อ่านเหรอเลย ก็สิเป็นประมาณนั่นเนาะบ้านเฮา แต่เพิ่นผู้ให้หน้าหลายเพิ่นก็ขายเลยก็มี
บาย
เอาจ้ะบัดนี้สิพากันเกี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะใกล้สิมืดแหละเกี่ยวแล้วสำใดก็สำนั่นแหละ เอาให้แล้วเนาะ
นี่ยังหน่อยนี่ครับ
ก็เหลือยังหน่อยเดียวนี่แหละ เอาให้แล้วจ้ะ แล้วแล้วค่อยเมื่อ
โอ้ได้หลายกล้องเยอะเลยเนาะ
ได้หลายเลยนี่ดิ ผู้ยาวไปผู้ นี่จ้ะกองฟาดเข่าผู้ไปผู้เข่าล่มมันก็สิประมาณนี้แหละ
ให้หน่อยนึง
ให้น้อยนึงก็เกี่ยวเอาตื่มกันครึ่งศพโล2 โลไปได้นี่ เป็นเข่าสารน่ะ
ไม่เห็น
เสียดายบอกเพียนสติ๊กเสียดายเห็นงวงเข่างวงนึ่งนี่ไปหาหอยเขาไงนาเพิ่นนาผู้อื่นเลยเห็นหอยเขาเอ้ยเห็นรวงเข่าหล่นเนี่ยโอ้ยงวงเข่างวงเข่าเสียดายจ้ะ บอกกล้าทิ่มดอก กลับบ้านพ่อ พ่อกลับบ้านหิวข้าว
เดี๋ยว
พ่อกลับบ้าน
ยังไปเลย
พ่อกลับบ้านหนูหิวข้าวแล้ว พ่อ มานำไปนำทุกที่แบบนี้ เอาเล็กลาพี่น้องดู ปิดคลิปดูตัวเล็ก
เดี๋ยวเลย
<laughs> เออนั่ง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 
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ต่อใกล้แล้วมาที่ค่ำ